จ้า
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เราจะเห็นว่าเฮ้ย week ที่แล้วเนี่ยมันปิดแดงลงมาใช่ป่ะแต่ว่ามันปิดแดงลงมาเนี่ยมาติดอยู่ที่ตัว demand
อืม
นะครับคือต่อให้มันปิดแดงก็จริงแต่เราอย่าลืมว่าโครงสร้างเดิมเขาเนี่ยเขายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ตรงนี้มันเป็น demand ที่มันเป็นแรงซื้ออยู่ไม่แปลกใจที่ทำไมมันเข้ามาแล้วก็เด้งขึ้นไปแบบนั้นตรงที่ราคามันเด้งขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะเจออีกพฤติกรรมหนึ่งเป็น QM เป็น Quasimodo นะครับด้วยความที่มันเป็น QM นะครับเราก็รอรับที่เราจะ buy กันตรงนี้แหละเสร็จแล้วมีการย้ำ high กันเกิดขึ้นนะครับเสร็จแล้วมันมีอะไรครับราคานัยยะ19
20เนี่ยมันมีพฤติกรรมทองอยู่นะคะ ย้ำไฮวิ่งเข้าหาแนวรับหรือราคานัยยะ 1920 นั่นเองนะคะ แล้วราคาก็มาเกี่ยวไม้แล้วก็เอาไปกินซะก่อน ตอนนี้ราคามันเด้งขึ้นมาก็จริงนะทุกคน แต่ตรงนี้ยังมี supply ที่ control ราคาอยู่เห็นไหมคะ ราคายังไม่ทะลุนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันทะลุต้องดูด้วยว่ามันทะลุจริงหรือมันทะลุหลอก มันทะลุแล้วมันกลับลงมาไหม หรือมันทะลุแล้วมันขึ้นยืนเหนือแนวต้านนี้ได้โอเคไหมคะ ถ้ามันขึ้นยืนเหนือแนวต้านนี้ได้ มันจะกลายเป็นแนวรับนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราอาจจะได้รอย่อนะคะ แล้วก็ buy ตรงนี้แทน
ดี
เนี่ยสวยว่าไปใช่อะเนี่ย
เป็นไง
โอ้ย
ไปใช่อะเนี่ย
โอ้โห
คิวถูก
order execute ให้
order execute ไปเมื่อกี้
ปิดตาหน่อย
<laughs> ติดตาม
เราทำอะไรผิด
สุดปัง
สรุปแผนนะครับราคาเนี่ยมาเด้งที่ 1,900 ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปเนี่ยกว่าเกือบ
ค่ะ
5,000 จุดใช่ไหมครับเราจะรอให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาเพื่อที่เราจะรอในการซื้อขึ้นไปนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของพฤติกรรมทองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตีโซน double rally นั่นเองแล้วก็ราคาก็ลงมาติดตรงนี้ใช่ป่ะไอเราก็ลุ้นว่าเฮ้ยรอให้ถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน supply เนี้ย
ค่ะ
นะครับลงมาเอาที่ 1910 อีกสักทีหนึ่งก็จะดีมากแต่น้องไม่เอาอย่างนั้นแหละน้องขึ้นเลยจาก 1920 ขึ้นมาก็จบรอบ buy แหละมันเกิดพฤติกรรมทองอยู่แล้วก็คืออะไรฮะย้ำ
ย้ำโลครับ
low อีกวิ่งขึ้นมาหา supply นะครับตรงนี้ที่เราให้ไว้ก็คือ 1935กับ
35 ถึง 1940 SL ตรงไหนดี
1940
1944 จุดเก็บกำไรจุดแรกนะคะ มองไว้ที่ 1930 โอเค
Okay.
1930
ต้องบอกเลยว่าเรื่องของพฤติกรรมทองเนี่ยไม่มีที่ไหนสอนนะ
จริงอย่าเอาไปคุยกับใครที่ไม่ได้เรียนบาโวนะคะ
เป็น
เขาจะหาว่าบ้า
จริง คือเขาจะงง
เขาจะคิดว่าเรามโนขึ้นมาเอง
ใช่
อะไรย้ำหาย้ำโลปิกาจูอะไรงง
ครับอันนี้มันเกิดจากการที่อาจารย์เต้ยของเรานะครับเป็นคนที่เทรดทองอยู่แล้ว
อืม
แล้วคือเขามีไอดอลเป็นเทรดเดอร์ต่างชาติคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมีแนวคิดว่าถ้าเราเทรดแค่สินค้าใดสินค้าหนึ่งอะแล้วเรารู้พฤติกรรมของมันเหมือนกับเราสนิทกับมันมากๆเหมือนกับมันเป็นเพื่อนแท้ของเราเรารู้เลยว่าแค่มึงกระดิกตัวแค่นิดเดียวรู้เลยว่าจะลงหรือจะขึ้นนั่นแหละครับเป็นที่มาของการที่พี่เต้ยเขามาเทรดแต่ทองอย่างเดียวแล้วก็สังเกตว่าทองมีพฤติกรรมอะไรบ้างก็เลยเกิดเป็นพฤติกรรมทองขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยจริงๆเลยในประเทศไทยผมไม่เคยเห็นใครสอนเรื่องนี้เลย นะครับยกเว้นพี่เต้ยนะครับ
จริงค่ะ
ใช่
และนี่คือการวางแผนเทรดในแบบของเต้ยนะคะ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้มาพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่หน้าเพจ Bravo Trade Academy ชอบไหมคะคลิปแบบนี้ถ้าหากว่าชอบนะคะ พิมพ์หรือคอมเมนต์มาบอกเต้ยหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้เต้ยด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดทุกๆการวางแผนเทรดในทุกจันทร์ถึงศุกร์ที่เราจะต้องมาเจอกัน แล้วพบกันในไลฟ์ค่ะ